สวัสดีครับหมอวี Healthy ครับก็ยังอยู่ในช่วงวันเทศกาลสงกรานต์ครับก็ขอสวัสดีวันปีใหม่ไทยครับขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกอย่างแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปทั้งปีเลยครับผมไปฟังคำสัมภาษณ์ของคุณเกี้ยอินฟลูเอนเซอร์สายอาหารชื่อดังกินอาหารทะเลจนท้องเสียมีปัญหาถึงขนาดไตวายเฉียบพลันครับโดยคุณเกี้ยเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์ผ่านช่อง YouTube ที่ชื่อว่าเกี้ยแซบว่าไปโรงพยาบาลเนื่องด้วยอาการถ่ายมากจนเกือบหมดสติครับไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยมีอาการภาวะช็อกเนื่องจากการขาดน้ำปริมาณมากและพบว่ามีภาวะไตวายเฉียบพลันและเลือดเป็นกรดโดยช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนอาหารจะเสียง่ายมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกอาหารสดอาหารทะเลครับหากใครกินเนี่ยต้องระมัดระวังครับแล้วท้องเสียแบบไหนที่ต้องระวังถึงขนาดทำให้ไตวายได้การรักษาเบื้องต้นต้องทำอย่างไรบ้างคลิปนี้มีคำตอบให้ครับอันดับแรกต้องขอขอบคุณข้อมูลจากช่อง YouTube คุณเกี้ยแซบครับโดยคุณเกี้ยเนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานแล้วก็หลอดเลือดในสมองแตกเนี่ยเมื่อประมาณ4ปีที่แล้วครับปัจจุบันก็ยังทำการรักษาต่อเนื่องอยู่ในเริ่มแรกคุณเกี้ยเนี่ยไปกินอาหารทะเลครับตอนแรกที่กินเนี่ยกับเพื่อนๆเนี่ยพบว่าเอ๊ะรสชาติอาหารทะเลที่เขากินเนี่ยแปลกๆนะมีรสชาติที่เปรี้ยวกว่าเดิมแต่ก็ถามคนอื่นร่วมโต๊ะนะครับว่าเอ๊ะมีใครกินแล้วมีรู้สึกยังไงบ้างคนอื่นก็บอกว่าปกติดีเนี่ยไม่มีอะไรแต่คุณเกี้ยกินไปคำที่2ก็รู้สึกว่าเอ๊ะยังเปรี้ยวกว่าปกติจึงเลิกกินไปครับแต่ก็กินไม่ได้เยอะนะประมาณ 2-3 คำหลังจากนั้นครับกลับมาที่บ้านภายใน2วันแรกเริ่มมีอาการผิดปกติไปครับคือมีอาการเบื่ออาหารมากกว่าเดิมกินอาหารอะไรเนี่ยกินไม่ค่อยได้เลยครับมีอาการคลื่นไส้กินได้แต่เฉพาะผลไม้เช่นพวกฝรั่งแล้วกินน้ำได้นิดหน่อยหลังจากนั้นแล้วครับวันที่3เนี่ยประมาณตี 5เนี่ยมีอาการท้องเสียอย่างรุนแรงครับถ่ายไป9ครั้งภายใน3ชั่วโมงโดยไม่สามารถกลั้นได้เลยหลังจากนั้นแล้วครับรู้สึกว่าอาการผิดปกติอย่างมากเลยมีอ่อนเพลียมีหน้ามืดใจสั่นเวียนหัวลุกขึ้นเดินเนี่ยเซไปเซมาจึงบอกน้องสาวเนี่ยไปโรงพยาบาลดีกว่าไม่ไหวแล้วน้องสาวจึงเรียกแท็กซี่ครับแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลขณะอยู่บนรถแท็กซี่เนี่ยน้องสาวบอกว่าโอ้โหพี่เกียเนี่ยตัวซีดมากตัวเย็นมากครับขณะว่าแท็กซี่เนี่ยปิดแอร์แล้วยังมีอาการหนาวสั่นอยู่เลยเสื้ออาการแบบนี้ครับบ่งบอกว่าช็อกเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงบริเวณผิวหนังน้อยลงแล้วก็ไปเลี้ยงอวัยวะในร่างกายเนี่ยมากขึ้นที่สำคัญครับคนไข้เนี่ยจะมีอาการคุณเกียบอกว่ามีตัวเย็นเหงื่อออกมากเมื่อไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยตอนแรกเลยครับวัดความดันโลหิตได้ต่ำมากตัวบนก็คือหัวใจบีบตัวได้แค่70มิลลิเมตรประหลอดและก็ตัวล่างคือหัวใจคลายตัวได้แค่50มิลลิเมตรประหลอดครับอาการแบบนี้เรียกว่าอาการช็อกเนื่องจากการขาดน้ำที่ปริมาณที่มากโดยปกติผู้ใหญ่ครับความดันโลหิตหากตัวบนเนี่ยต่ำกว่า90มิลลิเมตรประหลอดหรือตัวล่างเนี่ยต่ำกว่า60มิลลิเมตรประหลอดร่วมกับมีชีพจรที่มากกว่า100ครับมีผิวหนังเย็นมีซีดเหงื่อออกตัวเย็นนะครับปลายมือไปเท้าจับและเย็นมากเนี่ยมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปเช่นที่คุณเกี้ยเป็นเนี่ยเริ่มมีการซึมลงกระสับกระส่ายอาการแบบนี้เรียกว่าอาการช็อกนอกจากนี้ของคุณเกี้ยเนี่ยมีการตรวจเลือดไปแล้วเนี่ยยังพบว่ามีปริมาณเม็ดเลือดขาวครับสูงเกือบถึง 20,000 ซึ่งโดยปกติแล้วครับคนทั่วไปเนี่ยต้องไม่เกิน 10,000 แล้วก็ผลเลือดแสดงออกมาครับว่ามีภาวะไตวายแบบเฉียบพลันและเลือดเป็นกรดซึ่งแพทย์ที่ทำการรักษาครับต้องย้ายคุณเกี้ยเนี่ยไปนอน ICU เพราะว่า หากมาช้ากว่านี้อีกไม่นานครับมีโอกาสที่จะเสียชีวิตจากภาวะขาดน้ำที่ทำให้ไตวายได้ ซึ่งจากคำสัมภาษณ์ก็บอกว่าต้องให้น้ำเกลือในปริมาณที่มากเลยครับ เพราะร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรง ให้ไปถึง 4-5 ลิตรครับ หลังจากนั้นแล้วปัสสาวะก็ยังไม่ออกครับ มีภาวะเสี่ยงที่จะไตวายแบบเรื้อรังได้ หากค่าของเสียเนี่ยยังไม่ลดลงมาอีก ก็ต้องทำการฟอกไตครับ เพราะว่าแบบนี้ครับเกิดจากการที่ร่างกายขาดน้ำแบบรุนแรงทำให้เลือดไปเลี้ยงที่บริเวณไตน้อยลง แต่ของคุณเกี้ยครับหลังจากรอไปประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงในช่วงเช้าแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าโชคดีมากครับ ปัสสาวะกลับมาออกได้ในปกติ การทำงานของไตก็กลับมาได้ครับ แต่ในบางกรณีครับเราพบว่าหากทิ้งไว้นานๆเนี่ยอาจจะเกิดภาวะที่ไตมีปัญหาโดยตรง ซึ่งอาจจะกลายเป็นโรคไตเรื้อรังได้ ในบางคนนะครับ เช่นคนสูงอายุ ถ้ามีภาวะแบบนี้แล้วอาจต้องทำการล้างไตแบบถาวร เพราะการขาดน้ำอย่างรวดเร็วเนี่ยอาจส่งผลทำให้มีการทำลายของไตได้ถาวร ของคุณเกี้ยการรักษานอกจากการให้น้ำเกลือและนะสารน้ำทดแทน แล้วก็มีการให้ยาฆ่าเชื้อด้วยครับ เพราะว่ามีการติดเชื้อที่ทางเดินอาหารอย่างรุนแรง หลังจากให้น้ำเกลือไปแล้วก็ยาฆ่าเชื้อไปครับ อาการต่างๆ เริ่มดีขึ้น แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนอนโรงพยาบาลประมาณ 3 วันครับ ถึงกลับบ้านได้ จะเห็นได้ว่าการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหาร ก็นำไปสู่ภาวะไตวายแบบเฉียบพลันได้ครับ คนที่มีภูมิคุ้มกันที่ทำงานได้ไม่ดีครับ เช่นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือคนที่มีโรคประจำตัวครับ อย่างคุณเกียร์เนี่ยก็เป็นโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน และมีประวัติเป็นเส้นเลือดสมองแตกด้วย ซึ่งจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้ครับ โดยมีกลไกสำคัญคือ มีการสูญเสียน้ำและเกลือแร่อย่างรวดเร็ว จนเกิดภาวะช็อกจากการขาดน้ำแบบรุนแรงและเลือดเป็นกรด ซึ่งกลุ่มนี้ครับ เช่นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือคนที่มีโรคประจำตัวครับ มีโอกาสที่จะเป็นได้มากกว่าคนทั่วไป ต่อมาเรามารู้กันนะครับว่าสาเหตุที่ทำให้ท้องเสียแล้วถึงขนาดไตวายเนี่ยมีอะไรบ้างและเราจะป้องกันได้อย่างไร โดยสาเหตุของคุณเกี้ยเนี่ยข้อที่ 1 คือมีการติดเชื้อจากอาหาร อาการเริ่มต้นคือการรับประทานอาหารทะเลที่มีรสชาติผิดปกติไป คุณเกี้ยเนี่ยกินแล้วรสชาติรู้สึกว่าเปรี้ยวผิดปกติครับ จริงๆแล้วเมื่ออาหารมีรสชาติเปรี้ยวที่ผิดปกติไปเนี่ย อันนี้เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่ามีการเสื่อมเสียและอาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์โดยเฉพาะแบคทีเรียได้ครับ แล้วก็คนจะถามว่าเอ้ยทำไมเป็นทั้งโต๊ะเลยทำไมเป็นแค่คนเดียว บางทีเราก็บอกไม่ได้ครับว่าจานที่เรากินอยู่เนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนของเชื้อโรคมากกว่าจานอื่นก็ได้ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องรู้ครับ บางคนจะบอกว่ารสชาติต้องเปลี่ยนไปก่อนสิถึงจะเสียแล้ว จริงๆ ไม่ใช่ครับ เราพบว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาหารทะเลหรืออาหารทั่วๆไปเนี่ยรสชาติอาจจะปกติก็ได้ แต่อาจจะมีเชื้อโรคอยู่ในอาหารเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก็ให้ดูไว้ครับ หากรสชาติเปลี่ยนไป สีเปลี่ยนไป กลิ่นเปลี่ยนไปเนี่ยอันเนี้ยให้ทิ้งเลยดีกว่าครับ ส่วนแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคหลังกินอาหารไปเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเชื้อหลายตัวครับ เชื้อที่พบบ่อยก็เป็นพวกซาโมเนลลา สเตปโตคอคคัสกรุ๊ปบีแล้วก็อาหารทะเลเนี่ยมักจะเป็นเชื้อที่สำคัญเลยเรียกว่า Vibrio ครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพบในอาหารทะเลดิบหรือที่ปรุงไม่สุก โดยเฉพาะใครที่ชอบกินหอยนางรมเนี่ยอันนี้ต้องระวังให้มากครับ อาการทั่วไปของโรคอาหารเป็นพิษคือ มีท้องเสียจะมีปริมาณน้ำเนี่ยออกมามากกว่ากากครับ มีการปวดท้อง ลักษณะเป็นการบิดครับบีบมีคลื่นไส้อาเจียน อาจจะมีการปวดศีรษะร่วมด้วยครับ อาการเนี่ยมักจะเป็นได้ภายใน 4-48 ชั่วโมงหลังกินเข้าไป ของคุณเกี้ยก็เข้าได้เลยครับหลังกินไปปุ๊บวัน2วันเริ่มมีอาการแล้วในกรณีของคุณเกี้ยเนี่ยเอ๊ะทำไมถึงไตวายได้มีสาเหตุมาจากเมื่อมีการติดเชื้อในระบบทางเดินอาหารอย่างรุนแรงทำให้มีอาการถ่ายเหลวเนี่ยปริมาณมากแล้วก็ใช้เวลาเนี่ยอาจจะไม่นานร่างกายจะมีการสูญเสียน้ำและเกลือแร่อย่างรุนแรงและก็รวดเร็วครับนำไปสู่ภาวะขาดน้ำอย่างมากเลยซึ่งในกรณีของคุณเกี้ยเนี่ยบอกว่าถ่าย9ครั้งใน3ชั่วโมงคือโดยปกติครับการถ่ายท้องเสีย1ครั้งเนี่ยจะมีการเสียน้ำไปประมาณ100ถึง300ซีซีถ้าของคุณเกี้ยเนี่ยตีเป็นเลขกลมๆก็ประมาณ2ถึงเกือบ3ลิตรครับนอกจากนี้คิดว่าอาจจะมีภาวะขาดน้ำมาก่อนหน้านี้ครับเพราะบอกว่าช่วงแรกที่เป็นเนี่ยกินอาหารไม่ได้เลยนะครับกินได้แต่ฝรั่งแล้วก็ดื่มน้ำนิดหน่อยอาจจะมีภาวะขาดน้ำเรื้อรังมาก่อนหน้านี้ด้วยเมื่อร่างกายสูญเสียน้ำอย่างมากเลยเนี่ยปริมาณเลือดที่หมุนเวียนในร่างกายก็จะลดลงครับรวมถึงไตด้วยทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตต่ำลงที่เรียกว่าภาวะช็อกครับการขาดน้ำที่ทำให้เกิดการช็อกที่เรียกว่า hypovolemic shock เกิดขึ้นเมื่อร่างกายสูญเสียน้ำนะครับและเกลือแร่ไปมากกว่า 15% ของปริมาณเลือดซึ่งปกติครับผู้ใหญ่หากมีน้ำหนักตัวประมาณสัก 60-70 กิโลกรัมก็จะมีปริมาณน้ำในร่างกายอยู่ที่ประมาณ 40-45 ลิตรครับเพราะฉะนั้นการสูญเสียน้ำไปประมาณ 2.5-3 ลิตรเนี่ยก็เกิดภาวะช็อกได้แล้วครับเมื่อความดันโลหิตต่ำมากจนเกินไปเลือดที่ผมบอกไปเลี้ยงไตไม่พอครับเมื่อเลือดไปเลี้ยงไตไม่พอหมายความว่าไตเนี่ยก็จะขาดออกซิเจนด้วยและก็สารอาหารทำให้เกิดภาวะไตวายได้ครับและภาวะนี้หากไม่ทำการรักษาเนี่ยคนไข้ก็จะมีโอกาสเสียชีวิตได้สูงมากต่อมาเป็นสิ่งที่ต้องรู้ครับอาการแบบไหนเนี่ยผิดปกติต้องรีบไปโรงพยาบาลให้คิดง่ายๆครับร่างกายเราเหมือนเป็นถังน้ำอันหนึ่งถ้ามีการสูญเสียน้ำไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องเติมน้ำให้เพียงพอครับแต่ถ้าการเติมน้ำเนี่ยทำได้ไม่ทันเช่นกินน้ำไปเท่าไหร่ก็ถ่ายออกมาในปริมาณที่มากไม่พอเพียงสักทีแบบนี้เรียกว่าอาการไม่ปกติแล้วครับหรือที่สังเกตง่ายๆคือมีอาการถ่ายปริมาณมากหรืออาเจียนเนี่ยจนเริ่มมีอาการอ่อนเพลียครับแบบนี้ให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีเพราะว่าในเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุอาจจะถ่ายปริมาณไม่กี่ครั้งก็ได้ครับแต่ถ่ายปริมาณมากก็ทำให้คนไข้เนี่ยเสี่ยงต่อการขาดน้ำแบบรุนแรงได้เช่นกันส่วนคนที่เป็นไม่มากครับเช่นมีอาการถ่าย 1-2 ครั้งอาการอื่นปกติดีเลยมักจะหายเองได้หากเป็นไม่มากแต่อยากจะเตือนตรงนี้นิดนึงครับคือห้ามกินยาหยุดถ่ายโดยเด็ดขาดในทุกกรณีเพราะทำให้เชื้อโรคในลำไส้เนี่ยหมักหมมและทำให้ลำไส้อักเสบแบบรุนแรงได้วิธีการรักษาที่สำคัญคือต้องมีการดื่มน้ำเกลือแร่หรือที่เรียกว่าผง ORS บ่อยๆครับเพื่อทดแทนน้ำที่เสียไปบางคนนะบอกว่าการดื่มน้ำเปล่าก็พอแล้วจริงๆแล้วไม่พอครับโดยเฉพาะคนที่อาเจียนท้องเสียจริงๆผงเกลือแร่ ORS เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยครับโดยรู้ไหมครับว่าผงเกลือแร่ตัวนี้สามารถช่วยคนได้มากกว่า70ล้านคนทั่วโลกครับแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคท้องเสียได้ 93% เดี๋ยวผมขอแทรกภูมิปัญญาไทยไปนิดนึงครับบางคนจะสงสัยนะเอ๊ะสมัยก่อนเนี่ยแล้วคนไทยทำยังไงสมัยก่อนก่อนที่จะมีผงเกลือแร่ครับหรือว่าสมัยที่ยังขาดแคลนอยู่เนี่ยเราใช้น้ำจากน้ำข้าวต้มนี่แหละครับโรยใส่เกลือลงไปให้มีรสชาติแปร่มๆซึ่งเราเคยมาคำนวณดูนะครับว่าน้ำข้าวต้มเนี่ยมีปริมาณเกลือแร่ใกล้เคียงกับผงเกลือแร่อย่างมากซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยเราใช้สิ่งนี้ทดแทนครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เราส่วนมากเราก็ใช้เป็นผงเกลือแร่ทั้งหมดแหละมีความสำคัญอย่างยิ่งครับเพราะว่า 1 ราคาถูก 2 หาซื้อได้ง่ายครับแล้วก็มีประโยชน์อย่างมหาศาลเลยเพราะว่าผงเกลือแร่พวกนี้มีการใส่กลูโคสน้ำตาลแล้วก็เกลือแร่พวกโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์แล้วก็ใส่พวกสารบางอย่างที่เรียกได้ว่าซิเตรตหรือว่าไบคาร์บอเนตที่ช่วยป้องกันภาวะเลือดเป็นกรดด้วยซึ่งการคำนวณพวกสารเกลือแร่และน้ำตาลเนี่ยทำมาได้อย่างพอดีครับมันจะไม่เหมือนพวกน้ำที่เราไปต้มใส่เกลือแล้วก็ใส่พวกน้ำตาลแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะว่าผงเกลือแร่ ORS มีน้ำตาลปริมาณที่เหมาะสมและก็เกลือแร่ด้วยทำให้มีการดูดกลับน้ำที่ลำไส้เล็กได้ครับทำงานได้ดีกว่าน้ำธรรมดาที่ช่วยในการรักษาภาวะขาดน้ำได้ซึ่งน้ำปกติไม่มีกลไกแบบนี้เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยกินน้ำเปล่าเข้าไปตอนท้องเสียเนี่ยถ่ายออกมาทันทีครับเพราะว่าการดูดซึมเนี่ยทำไม่ได้แล้วก็จะมีคนถามบ่อยๆว่าแบบนี้ใช้น้ำเกลือแร่ที่เป็นขวดๆหลังการออกกำลังกายหรือว่าใช้น้ำอัดลมแล้วก็ใส่เกลือแล้วก็เขย่าแล้วก็กินได้หรือไม่ต้องตอบเลยครับว่าไม่ควรเพราะว่าปริมาณน้ำตาลและเกลือแร่ที่ไม่ได้ออกแบบมาให้เหมาะสมสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้หรือว่าท้องเสียนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วบางคนเนี่ยท้องเสียแล้วไปกินน้ำเกลือแร่ที่ใช้สำหรับการออกกำลังกายเนี่ยก็ท้องเสียมากขึ้นครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีผงเกลือแร่ ORS ครับมีหลายยี่ห้อยี่ห้อไหนก็ได้ครับสามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปปกติก็จะมีหลายขนาดให้เลือกเลยครับโดยถ้าเป็นขนาด 16.5 กรัมครับก็ให้ผสมน้ำสะอาดเนี่ย750 ซีซีหรือถ้าขนาดประมาณสัก 3.3 กรัมเนี่ยก็ให้ผสมน้ำประมาณ 150 ซีซีครับส่วนขององค์การเภสัชกรรมเนี่ยขนาดเนี่ย 6.9 กรัมเนี่ยก็ผสมน้ำ 250 ซีซีและที่สำคัญครับห้ามละลายผงเกลือแร่ในน้ำร้อนเพราะทำให้คุณค่าเสียไปควรละลายในน้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเท่านั้นวิธีการดื่มอันนี้ทุกคนต้องทราบเลยนะครับให้จิบช้าๆทีละน้อยๆแต่บ่อยๆตลอดทั้งวันครับแทนน้ำดื่มแต่ไม่ควรดื่มแบบรวดเร็วจนหมดเพราะอาจทำให้ท้องเสียมากขึ้นได้จนกว่าเนี่ยอาการท้องเสียจะทุเลาขึ้นครับหรือให้ดูสีปัสสาวะปัสสาวะออกมามากขึ้นแล้วก็สีใสขึ้นอันนี้ถือว่าพอใช้ได้ครับเมื่อผสมแล้วควรดื่มให้หมดภายใน 12 ชั่วโมงหรือว่าถ้าเก็บในตู้เย็นเนี่ยก็ไม่ควรเกิน 24 ชั่วโมงเพราะว่าจะทำให้สารที่ใส่ไว้เนี่ยมีอาการเสียได้แล้วข้อสรุปของการทำคลิปนี้ครับข้อที่ 1 ช่วงหน้าร้อนเด็กเล็กคนสูงอายุหรือคนที่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานโรคหัวใจโรคสมองคนที่รับเคมีบำบัดหรือว่าคนที่กินยากดภูมิคุ้มกันอยู่ครับให้งดการกินอาหารทะเลที่ไม่สุกไปก่อนเพราะว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยอาหารพวกนี้จะเสียง่ายมากครับข้อที่ 2 หากจะเลือกกินอาหารทะเลแบบสดๆต้องเลือกร้านที่ได้มาตรฐานข้อที่ 3 ทางที่ดีเนี่ยรับประทานอาหารที่สะอาดและสุกก็จะดีกว่าครับข้อที่ 4 ครับในช่วงที่หน้าร้อนเนี่ยบางคนก็จะกินพวกน้ำแข็งเพิ่มขึ้นแต่ต้องระมัดระวังครับโดยเฉพาะน้ำแข็งที่เป็นเกล็ดๆพวกนี้ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะให้ดื่มได้ครับเอาใช้ไว้สำหรับการถนอมอาหารแต่ก็จะเห็นบางร้านครับที่ใช้น้ำแข็งเกล็ดเนี่ยใส่ในกระติกแล้วก็ให้คนไปตักดื่มได้อันนี้มีโอกาสปนเปื้อนเชื้อโรคสูงมากครับถ้าทางที่ดีถ้าจะกินน้ำแข็งเนี่ยก็ควรกินน้ำแข็งที่ได้มาตรฐานที่ใส่ถุงมาแล้วครับข้อที่ 5 หากมีอาการท้องเสียแล้วยังเป็นไม่มากอยู่ก็ให้ผสมผงเกลือแร่กับน้ำครับส่วนจะกินปริมาณเท่าไหร่เนี่ยปกติข้างซองก็จะมีบอกเพราะว่าในแต่ละช่วงอายุเนี่ยการดื่มพวกผงเกลือแร่ผสมน้ำเนี่ยก็จะไม่เท่ากันแล้วก็ที่สำคัญครับห้ามกินยาหยุดถ่ายโดยเด็ดขาดเพราะทำให้ลำไส้เนี่ยไม่สามารถขับพวกเชื้อโรคที่อยู่ในอุจจาระได้บางคนเนี่ยพบว่ามีภาวะลำไส้อักเสบรุนแรงจากการกินยาหยุดถ่ายครับเพราะฉะนั้นห้ามกินเด็ดขาดข้อต่อมาครับหากมีอาการผิดปกติเช่นท้องเสียอย่างรุนแรงมีอาการอ่อนเพลียมีอาเจียนมากมีไข้สูงอันนี้ต้องรีบไปพบแพทย์โดยทันทีครับและข้อสุดท้ายครับอันนี้ง่ายมากเลยแนะนำให้ซื้อผงเกลือแร่ติดไว้ที่บ้านเนื่องจากปกติแล้วเนี่ยพวกนี้จะมีอายุได้ถึง 2-3 ปีครับแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงด้วยวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับโดยเฉพาะหน้าร้อนเนี่ยอาหารทุกอย่างเนี่ยก็จะเสียง่ายมากครับโดยเฉพาะอาหารทะเลที่กินแบบสดๆเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังให้มากด้วยครับสุดท้ายเป็นกำลังใจให้ผมนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งหากมีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมก่อนใครเลยวันนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ